หนี้ครัวเรือนและความเหลื่อมล้ำ ปัญหาโครงสร้างที่บั่นทอนเศรษฐกิจไทย หนี้ครัวเรือน ปัญหาเรื้อรังที่ต้องแก้ไข ปัญหาหนี้ครัวเรือนในประเทศไทยเป็นเรื่องที่น่ากังวลอย่างยิ่งเมื่อมีประมาณ 2-3 ล้านครัวเรือนที่มีรายจ่ายมากกว่ารายได้ส่งผลให้เกิดหนี้สินเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งส่วนหนึ่งมาจากการตัดสินใจเชิงนโยบายในอดีตเช่นการคงอัตราดอกเบี้ยให้อยู่ในระดับต่ำเกินไปเป็นเวลานานก่อนเกิดวิกฤตโควิด -19 ทำให้หนี้เพิ่มสูงขึ้น ดังนั้นวิธีแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนที่จริงคือการทำให้รายได้เติบโต ซึ่งจะโยงไปสู่โจทย์ใหญ่ของเศรษฐกิจไทยว่าต้องหาทางให้การเติบโตกลับมา ความเหลื่อมล้ำ ปัญหาโครงสร้างที่ส่งผลกระทบต่อสังคม ความเหลื่อมล้ำเป็นปัญหาเรื้อรังที่บั่นทอนเศรษฐกิจไทย ซึ่งสะท้อนจากทรัพย์สินสุทธิของครัวเรือนที่แสดงให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำที่รุนแรงอย่างยิ่งเมื่อกลุ่มบนสุด 1% ของครัวเรือนถือครองทรัพย์สินสุทธิรวมกันมากถึง 13 ล้านล้านบาท นอกจากนี้ความเหลื่อมล้ำยังสะท้อนผ่านภาคธุรกิจเมื่อโครงสร้างรายได้ธุรกิจขนาดใหญ่ 5% ของประเทศมีสัดส่วนรายได้สูงถึง 80% ของรายได้ทั้งหมด การแก้ไขปัญหา การปฏิรูปเชิงโครงสร้าง การแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนและความเหลื่อมล้ำต้องเน้นไปที่การปฏิรูปเชิงโครงสร้าง เพื่อส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจที่สูงขึ้นและทั่วถึงอย่างยั่งยืน โดยต้องมีการประสานงานระหว่างภาครัฐภาคเอกชนและสถาบันการเงินในลักษณะต่อเนื่องไม่ใช่แค่โฟกัสกับมาตรการระยะสั้นเพียงเท่านั้นสิ่งสำคัญคือการสร้างกลไกให้ภาคเอกชนขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้เต็มที่ โดยที่รัฐคอยสนับสนุนไม่ถ่วงและที่สำคัญที่สุดต้องทำให้เศรษฐกิจโตขึ้นเพื่อให้ครัวเรือนและธุรกิจมีรายได้เพียงพอที่จะจัดการหนี้และพัฒนาต่อไปได้